ครับ Banna Garage ครับ อันนี้มีลูกค้าเอาโช้ค Ohlins นะใส่ใน KR นะมาทำการ จัด position สายใหม่นะครับแต่ลักษณะเนี้ยจะเสียค่าใช้จ่ายไม่เยอะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปรื้อถึงกระบอกนะเราจะรื้อแค่ ห้องแก๊สกับสายน้ำมันเฉยๆนะตัวนี้ก็800 บาทนะครับ ก็ mark position มานะครับ ให้รู้ว่าอยู่ตำแหน่งไหนอะไรยังไงนะครับ มายังไม่ทันไปไหนเลยนะฮะโช้คก็มาส่งแล้ว <laughs> มาส่งเพิ่มอีกแล้วนะนี่เป็น KR นะครับ KR 150นะครับ ส่วนใหญ่มาก็จะมากลับสายนะจากซ้ายไปขวานะครับ ไม่งั้นมันจะโดนโซ่ นะครับ ก็ใครที่ใช้อยู่ก็ อย่าเพิ่งติดตั้งเข้าไปนะครับ หรือว่าอย่าเพิ่งไปคลายมันเองนะถ้าคลายมันเองเนี่ยมันจะยาวเลยนะครับ คราวนี้เดือดร้อนเลยนะต้องรื้อเยอะใช้จ่ายเยอะนะครับ อย่าจ่ายเยอะโดยไม่จำเป็นนะฮะส่งมาที่ร้านเราเดี๋ยวเรา จัด position สายให้นะครับ ก็เสียแค่ค่าบริการ นะครับ800 บาทนะครับ ก็ดีกว่าเราไปโดน เลเวล1นะเลเวล1นี่1,900นะครับ1,900เนี่ยอย่างเงี้ย1,900โดนยำมาเละเลยนะครับ ข้างในน้ำมันไฮดรอลิกอีกต่างหากนะครับ แล้วก็แข็งเลยนะครับ ภายในเนี่ยสึกหรออย่างรวดเร็วนะผมทำคลิปแยกไว้เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็โช้คภายนอกใหม่กิ๊กเลยนะ ข้างในโอ้โหสึกน่ากลัว เพราะว่ามันเก่าปีไม่เคยทำเลยนะ ครับก็ไข น็อต ตัวสาย น้ำมัน ไขด้วยแจทองนะครับตัว sub tank ก็เช่นกันนะไขด้วยประแจทองนะครับ ตัวนี้อลูมิเนียมนะครับ อย่าไขแรงนะครับ ไขแรง แรงมือของผู้ชายเลยแหละนะสามารถทำมันรูดได้เลยนะอย่าประมาทนะใจก็ส่งมานะครับ อย่าเพิ่งซนนะครับ เสียน้อยเสียยากนะครับจำคำนี้ผมไว้นะเสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่ายนะครับ ก็สวิตช์เรียบร้อยนะจัด position ใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็แรงดันนะครับ ตามมาตรฐานนะครับหมุนแล้วมีเสียงดังทุกคลิกอย่างนี้นะครับ โช้คเพื่อนๆต้นไหนที่ใช้แล้วไม่มีเสียงดัง ปรับแล้วไม่มีเสียงดังหมุนแล้วฟรีๆนะคืออาการเริ่มแรกของห้องแก๊สรั่วนะก็ส่งมาซ่อมได้นะครับ แต่ถ้าอายุมันยืนมันนานแล้วสัก2ปีขึ้นไปเนี่ยก็ส่งมา service เป็นเลเวล1นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า งบไม่มีอยากจะ service แค่อาการห้องแก๊สก็ส่งมาได้นะครับ แต่ว่าก็ ไม่อยากให้มันละเลยนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะสึกหรอภายในนะครับ หน้าตาที่เราจัด position ใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับเอียงมา 45 องศา ปรับสายลงนิดหนึ่งนะครับ ใครที่ใช้อยู่แล้ว ต้องการจะจัด fitting สายใหม่ก็อย่าไปคลายน็อตเองนะครับ คลายน็อตเองน้ำมันมันพุ่งปี๊ดออกมาเลยนะครับ พอพุ่งปี๊ดออกมาปุ๊บเนี่ยคุณต้องรื้อนะครับ เพื่อที่จะประกอบใหม่ไม่งั้นน้ำมันมันก็ปริมาณมันไม่ครบนึกออกปะเหมือนเราเติมน้ำมันเครื่องเราใส่ไม่ครบ ใส่ไม่ครบมันก็ไม่ดีถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าไม่ครบก็ใช้ได้เหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ใช้ไปนะครับ ผมก็แค่แนะนำสิ่งที่มันถูกต้องให้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ เดี๋ยวพร้อมส่งมอบแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็แพ็คส่งเหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ